แล้วดูลูกอ่านของฉันสิ เห็นไหมว่าตอนที่ฉันคลอดเนี่ยนะ ฉันก็ไม่ทำอะไรเลยหยุดงานตลอดอยู่ดูแลเลี้ยงลูกไง ถึงอยู่ในสายตาไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียอะไรอ่ะ งั้นไปก่อนนะ ไปนะจ้ะ
นึกยังไงอะลูกนะ ถึงต้องกินเหล้าเมาขนาดนั้น
ก็หนูไม่สบายใจนิดหน่อย
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ไม่เห็นอร่อยเลย
พ่อรู้นะ เพราะพ่ออาจจะเป็นพ่อที่ไม่ดี ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับลูก
ขนาดพ่อยังช่วยหนูไม่ได้เลย แล้วหนูจะไปพึ่งใคร ยิ่งแม่นะยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย
แต่พ่อก็รักลูกมาก
แค่รักอย่างเดียว มันไม่พอหรอกสำหรับหนู นี่นายไหมพรม นายนั่นแหละ ถักไหมพรมเป็นด้วยเหรอเรา เป็นตุ๊ดปะเนี่ย
ของแม่ครับ
อ๋อ เป็นลูกที่ดีช่วยพ่อแม่ทำงาน น่ารักดีนะ นี่ฉันกำลังชมนายอยู่นะ
ขอบคุณมากครับ
ทำไม แม่นายไม่ให้นายพูดกับคนแปลกหน้าเหรอ
คือผมต้องรีบไปอะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
นายคิดว่าฉันเข้ามาจีบนายงั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรไว้อย่างเลยนะ คนอย่างนายอ่ะ ไม่ได้อยู่ในสายตาของฉันหรอก
โอเคครับยิ่งดีเลย ไม่อยู่ในสายตาของคุณนั้นผมก็ ขอตัวออกจากสายตาของคุณนะครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะนายไหมพรม
รู้จักกันเหรอ
เกี่ยวอะไรด้วย
วันนี้ เราต้องคุยให้รู้เรื่อง
เรื่องอะไรของนาย
อ้าว ก็เรื่องคืนนั้นไง
นี่นายอย่าบอกนะ ว่าคืนนั้นนายทำอะไรฉัน
คุณนั่นแหละทำผม
ฉันเนี่ยนะทำนาย
ใช่ คุณน่ะทำผมเจ็บปวดมาก คุณไม่ต้องมาทำเป็นอายเลยนะ คุณน่ะอ้วกใส่ผม คุณน่ะต้องรับผิดชอบไปตลอดชีวิต
ขอบอกตรงหน่อยเถอะนะ อยากจะอ้วก นี่เป็นการจีบผู้หญิงที่เลี่ยนมากที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
แล้วคนเมื่อกี้ แฟนเหรอ
ถ้าใช่เราจะทำไง นู่นไง เขากลับมานู่นละ
นี่ จอย นมสดครับแม่
นี่อ่านมีอะไรหรือเปล่ามาดูแปลกๆ
แม่จำคุณพาสุรีที่มีลูกสาวชื่อจอยได้ไหมครับคนที่อ่านเคยพามาค้างที่โรงแรมของเรา
จำได้สิ เด็กคนนั้นที่เคยเมาแล้วก็อ้วกเลอะเทอะห้องของเราอะเหรอ เขาเป็นลูกของพาสุรีเพื่อนแม่ ผู้หญิงคนนี้นะเป็นสาวสังคมแต่วันๆเนี่ยนะเอาแต่สนใจลูกคนอื่นลูกตัวเองอะไม่ค่อยมีเวลาสนใจดูแลนักหรอกถึงได้เป็นแบบนี้ไง
อันชอบเขาครับแม่
ชอบเขา จริงเหรอลูก
ครับแม่
แต่จะว่าไปหนูจอยเขาก็น่ารักดีนะ
แม่ครับ อันรู้นะครับว่าบางครั้งอ่ะอันทำตัวไม่ค่อยดีอันทำให้แม่เสียใจ แต่อันสัญญานะครับว่าต่อไปนี้อันจะตั้งใจเรียนจะเที่ยวให้น้อยลงครับจะสอบเข้าคณะแพทย์ตามที่แม่ต้องการครับ
โอ้พอเถอะพอเถอะพอเถอะ อันต้องทำเพื่อแม่หรอกแม่ต่างหากสิที่ต้องทำเพื่อลูกอ่ะ เพราะว่าลูกอ่ะคือชีวิตของแม่
งั้น แม่ช่วยอะไรอันหน่อยได้ไหมครับ
อะไรเหรอจ๊ะ
แม่ช่วยไปสู่ขอจอยให้อันได้ไหมครับ
โธ่ นึกว่าเรื่องอะไร นี่ ลูกนี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะ อย่าว่าแต่หนูจอยเขาเลยต่อให้เป็นพาสุรีอ่ะ แม่ก็ไปสู่ขอให้อันได้
อันไม่เอาคุณพาสุรีแม่อันจะเอาลูกเขาครับ
อ้าวโถโถโถแม่ล้อเล่น
อันรักแม่ครับ
แม่ก็รักลูกจ้า
ไม่รู้ว่า ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า
คุณก็พลาดตลอดนั่นแหละ
แต่งานเนี้ย ผมว่าผมไม่พลาดนะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับคุณพ่ออันแค่บอกรักคุณแม่เฉยๆครับ
ผมก็รักคุณนะ ลูกด้วย
อันก็รักพ่อครับ
นี่ฉันก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะก็แค่อยากจะให้มั่นหมายเอาไว้ก่อนแล้วพอเรียนจบก็ค่อยว่ากันอีกทีไง
ความจริงก็ดีเหมือนกันนะเด็กจะได้ช่วยกันดึงกันไว้นะ
ใช่ นี่ลูกอ่านของฉันนะเขาก็มีแผนนะตั้งใจว่าจะไปเรียนต่อหมออ่ะ
อ้าวจอยมานี่ลูก ไหว้คุณน้าสิลูกคุณน้าดารณีไงจำได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จำได้สิคะ ก็คืนนั้นหนูไปนอนอ้วกที่โรงแรมคุณนาทั้งคืนเลย
นี่จอย เพื่อนคุณแม่นะคะไม่ใช่เพื่อนเล่นลูก
ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปถือสาแกเลย
เจ้าตัวเขาอยู่นี่แล้วไง อยากจะพูดอะไรไม่ใช่เหรอบอกเขาสิ
คืออย่างนี้จ้ะ คือวันนี้น้ามาตั้งใจจะมาขอมั่นหมายหนูไว้กับลูกชายน้าไง
อะไรกันคะคุณแม่ นี่เรื่องแบบนี้คุณแม่จะไม่ปรึกษาหนูหน่อยเหรอคะ หนูไม่มั่นไม่ทำอะไรกับใครทั้งนั้นแหละค่ะ
นี่ไม่ใช่ใครอะไรที่ไหนเลยนะลูกอ่านน่ะเป็นลูกของน้าคนที่ช่วยดูแลหนูที่โรงแรมคืนนั้นไงจำไม่ได้เหรอจ๊ะ
ยิ่งตาคนนั้นหนูยิ่งไม่เอาใหญ่เลยค่ะ
จอย
ก็คุณแม่เคยบอกหนูไม่ใช่เหรอคะ ว่าคุณนาดารินีอ่ะเขาเลี้ยงลูกตามใจจนเสียคน
จอยหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
หนูไม่หยุด แล้วคุณแม่จะให้หนูไปมั่นกับคนไม่ดีแบบนั้นเหรอคะ อย่างนี้คุณแม่ก็โกหกหนูสิว่าคุณแม่เคยพูดแบบนั้นจริงๆ